คุณไม่ต้องยกเก็บไงให้หมดนี่เลย ลง นี่5 คนนะ ลดจากประมาณเกือบ1,200อ่ะ คิดราคาอย่างง่ายๆเลย เอาไข่มา ดังนั้นแนะนำชุดคุ้มเฮี้ยเฮี้ย คุ้มเฮี้ยเฮี้ยมีสุดอีก2แล้วก็หนมหวานอีก3คุ้มเฮี้ยนะ490คนแค่ไม่ถึง100เลยเห็นไหม คุ้มเฮี้ย2 ซุปอีกชามเอาไปเลย เฮ้ย สี่ไหมคิดมากไหม
เอาแถมเนาะ
แถมพ่อมัน เฮ้ยยกเลยดิ มืออย่างเดียวนะยกมืออย่างเดียวเด้อ เริ่มจากชุดเล็กสุดนะ ชุดไหว้เจ้า25 บาทก้อนกว่า มีเปล่ายกบะหมี่แห้ง บะหมี่หมูแดงแห้งยกมือ
แต่ละคน ไอ้ยอดบอกไม่ต้อง
เฮ้ย กินก่อนจ้ะจะรีบกลับไหน เดี๋ยวจะถุงไม่ว่ากัน กินนี่ก่อนบะหมี่น้ำมีไหม บะหมี่น้ำชามเดียวใส่ไข่ไว้บะหมี่น้ำ1 2 3 4ใส่ไข่ชาม มันมีน้ำสี่ไม่ใส่ไก่สี่ก้อนยกมือ โบ้ชามเดียว หยาง โบ้หนึ่งแค่นี้ใหญ่กว่าโบ้ไม่พอ5 คนเหรอ ลูกคุณมึงอะ โอเคโคตรโบ้โบ้24 ก้อน ยกมือ หาแล้วบอกเลย มันก็ต่อเนื่องใช่ไหมมันก็ต่อเนื่องจาก เอาก่อนพ่อมึงตายก่อนเนี่ยจริงๆถามว่าพ่อมึงตายมันหยาบไหมมันต้องเอาเริ่มจากโบ้เมื่อกี้ มันมาจากพอเมนูตอนนี้คือโคตรโง่สัก24 ก้อนก็ไม่มีใครโง่สั่งหรอกมัน24 ก้อนใครจะกินหมดไหนได้มันก็จับกลุ่มมา 4-5 คน มันก็กินหมด พอกินหมดเฮียขอใหญ่กว่านี้ได้เมนูหน้ากูจัดให้มึง ชื่ออะไรดี กูคิดไปแล้วโคตรเหี้ย ขำๆโคตรเหี้ย36 ก้อนใครกินโคตรเหี้ยสุดๆแล้ว มันก็มีสั่งกว่านี้พอสั่งมาผมก็เลยคิดได้มันขอใหญ่กว่านี้ลูกค้าถามเนี่ยคือไม่ได้กะไปทำอะไรมาคนในซอยเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วไง ขำๆลูกค้ามาทุกวันประจำเนี่ยอ่ะโคตรใหญ่กว่าโคตรเหี้ยมีอะไรไหมมี ก็เย็ดแค่48 ก้อนแม่งเลย ก็เย็ดทุกวันเนี่ยเย็ดแค่จาน48 ก้อนผมมีไหมไม่มีเลยยังหาไม่ได้ มาเจอบอกมีใหญ่กว่านี้คือพ่อมึงตายอ่ะ60 ก้อนหาจานได้ก่อนแล้วเรียบร้อย60 นิ้วอ่ะ พอหาได้เนี่ยที่มาก็เป็นพ่อมึงตายเป็นคำอุทานเล็กๆขำๆไม่ใช่แบบตั้งชื่อว่าต้องให้พ่อมึงตาย ไม่ใช่แบบ ต้องแบบไปแช่งใครไม่ใช่เป็นอุทานแบบพูดจากับธรรมดากันนี่ใช่ไหมขำๆเพื่อนฝูงอ่ะ
แล้ว อร่อยค่ะ แล้วก็คุ้มด้วยค่ะ มากี่ครั้งแล้วคะ มา4-5 ครั้งนะคะค่ะ
มากันกี่คนแล้วก็สั่งเมนูอะไรส่วนใหญ่เนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะสั่งโคตรโบแล้วโคตรเฮียอย่างเงี้ยค่ะ มากันประมาณบางครั้งก็มา3 คน2 คนหรือว่าบางครั้งก็มาเป็น7-8 คนเลย
ยืนรอไหมนานไหม
รอค่ะนานเป็นชั่วโมงเลยค่ะ
นานไหมแต่ละครั้ง
แต่ก็รอ ค่ะ
มากันเยอะแบบเพื่อนก็แนะนำมาเยอะ ก็คือแบบรอนานก็ไม่เป็นไรก็ขอลองก่อนว่ามันจะเป็นยังไง
วันนี้ยืนนานไหม
ก็ประมาณเกือบชั่วโมง
นี่5 คนขอคนเดียวกับเมื่อกี้